ก็การดำเนินงานตั้งแต่แรกเริ่มของทีมผู้ก่อการดีของเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ โดยประธานชุมชนนะคะ เขียนของบประมาณนะคะจากกองสวัสดิการและสังคมอะค่ะ เพื่อจะไปจัดกิจกรรมโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็กนะคะ ให้กับเยาวชน แล้วก็ทางเทศบาลนะคะ ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมงานส่งเสริมสุขภาพค่ะ ก็ได้ขับเคลื่อนงานการป้องกันการจมน้ำนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ขับเคลื่อนมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทางกองสาธารณสุขค่ะได้ส่งนะคะการประเมินเด็กผู้ก่อการดีนะคะ ให้กับทางสกลเขตห้า แล้วก็ส่งเข้าไปประเมินได้การรับรองระดับเงินนะคะ ในประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ได้ส่งผลงานนะคะ ก็คือในกิจกรรมของโครงการการป้องกันการจมน้ำ การสร้างทีมผู้ก่อการดีนะคะ ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็ได้ส่งประเมินระดับทองไปนะคะ ก็ทางเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ ระดับทองดีเด่นระดับประเทศนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนการขับเคลื่อนงานของเรานะคะ ในปีต่อๆไปของเราเนี่ย เราก็จะสร้างทีมผู้ก่อการดีโดยเราจะผลิตครูกอค่ะ เพื่อที่จะให้ครูกอเนี่ยมาเป็นวิทยากรในการสอนให้กับเยาวชนของเราอะนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน กับโรงเรียน เจ็ด โรงเรียนอะนะคะ ที่เป็นความรับผิดชอบของเทศบาลเราอะนะคะ ให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการลอยตัว การช่วยชีวิต การปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยครูกรเนี่ยค่ะ จะมาเป็นทีมวิทยากรในการขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ ที่เราจะทำดำเนินการต่อไปนี้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับทางเทศบาลหัวหินนะครับ ทีมภาคีเครือข่ายที่ได้รับรางวัลทีมผู้ก่อการดี ป้องกันการจมน้ำระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศระดับทองดีเด่นครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น และโครงการนี้ก็จะมีต่อเนื่องต่อไปครับ ซึ่งจากที่ทางเทศบาลหัวหินเนี่ยได้รางวัลทีมผู้ก่อการดีเนี่ยทางเทศบาลหัวหินท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็เห็นว่าโครงการนี้ประโยชน์ ก็พยายามจะให้โรงเรียนเนี่ยบรรจุเป็นหลักสูตรสำหรับเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งเจ็ดโรงให้รู้จักของการช่วยเหลือตัวเองในเมื่อของการตกน้ำนะครับ วันนี้กระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยเรามีภาคีเครือข่ายนะครับจากมูลนิธิแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับ วันนี้ทางเทศบาลเนี่ยอยากจะเหมือนกับว่าเอาคนที่รู้เหล่านี้มาเป็นครูสอนให้กับพวกเรายกตัวอย่างจะเป็นครูกอแล้วกันนะฮะแล้วก็มาสอนกับครูในโรงเรียนสังกัดเทศบาลทั้งเจ็ดโรงคนเหล่านี้จะเป็นครูขอในการเป็นวิทยากรในการเผยแพร่กับนักเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งเจ็ดโรงต่อไปนะครับ นี่คือโครงการที่เกิดขึ้น แล้วก็นายกเทศมนตรีหัวหินเนี่ยก็จะบรรจุโครงการเหล่านี้เป็นหลักสูตรของเทศบาลเลยว่า วันนี้ถ้าใครโรงเรียนสังกัดเทศบาลหัวหินจะต้องผ่านโครงการ ตะโกนโยนยื่นหรือการช่วยเหลือเด็กจมน้ำหรือสอนเด็กรู้จักของการช่วยเหลือตัวเองเมื่อลงเล่นน้ำนะครับนี่โครงการที่จะเกิดขึ้นในปี หกห้า ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรับทราบครับ
ขอแสดงความยินดีขอขอบคุณนะครับทางคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองหัวหินนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองดีเด่นระดับประเทศนะครับซึ่งมีแค่ สี่ที่นะครับแล้วเราก็เป็นพื้นที่เดียวซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลนะครับแล้วเราก็ได้รับรางวัลตรงนี้ก็ถือว่า เป็นรางวัลที่สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับทุกคนรวมทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่และคนที่มาท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ด้วยครับ ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนทำให้หัวหินนั้น ได้รับรางวัล อันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับทั้งโรงเรียนนายสิบทหารบกชมรม Share for Life Joy for Love จากกรุงเทพมหานครนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานแล้วก็สาธารณสุขอำเภอหัวหินครับที่ได้ร่วมกัน ในการที่จะส่ง งานนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเด็กจมน้ำนะครับโดยนำเอาเมนู อาหารด้านหนึ่งซึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านที่ว่างแล้วก็ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับเราก็นำเรื่องของการที่จะให้คนนั้นได้อ่านนะครับทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเด็กจมน้ำตะโกนโยนยื่นกู้ชีพกู้ภัยนะครับทั้งเรื่องของ ซี พี อาร์ การใช้ชุด เอ อี ดี นะครับในการที่จะช่วยให้คนนั้นได้พ้นวิกฤตในช่วงที่เกิด อุบัติเหตุนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการผ่านร้านค้าทุกร้านนะครับโดยการอบรมให้ร้านค้าแต่ละร้านนั้นได้มีความเข้าใจในเรื่องของนวัตกรรมผ่านเมนูอาหาร อีกส่วนหนึ่งก็คือนวัตกรรมเรื่องของป้ายเตือนนะครับซึ่งเราทำเป็นสามภาษา ติดครอบคลุมนะครับ ทุกหาดของหัวหินทั้งพื้นที่สิบเก้าไร่แล้วก็ชายหาดหัวหินชายหาดที่หัวดอนตะเกียบนะครับเพื่อให้คนได้รู้แล้วก็ให้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับในเรื่องของการป้องกัน เด็กจมน้ำ ซึ่งผมเองนั้นนะครับก็ได้ให้นโยบายนะครับกับทางคณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะครับว่าเด็กหัวหินนั้นหรือคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในหัวหินนั้นจะต้องไม่จมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโครงการตรงนี้เนี่ย จะยั่งยืนได้นั้นก็ต้องเข้าสู่สถานศึกษานะครับตอนนี้ผมกำลังนำหลักสูตรการป้องกันเด็กจมน้ำนะครับของผู้ก่อการดีนั้นเข้าสู่หลักสูตรการเรียนการสอนเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆนั้นได้มีความรู้เรื่องของการช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ทำให้สังคมนั้นปลอดภัยจากการจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ